สวัสดีครับ ช่วงเช้าวันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้น้องเรนเดียร์ก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ ทำงานเช่นเดิมนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะมาใส่บาตรแทนคุณพ่อคุณแม่ก่อนก่อนที่จะไปโรงเรียน วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่น้องเรนเดียร์ต้อง มาทำภารกิจ แบบทุกๆวันที่เคยทำมา ช่วงเช้าๆจะยุ่งหน่อยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าแม่ค้ามาซื้อหากาแฟขนมปังไปไปทานกันช่วงเช้าๆ ดีที่ได้น้องเรนเดียร์มาช่วย เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่ไป วันนี้ก็เช่นเดิม ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องเรนเดียร์จะได้ไป โรงเรียนแล้วนะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่อีกสักพักนึงก็จะได้ไปโรงเรียนแล้ว เช่นนี้ทำอยู่เช่นนี้ทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ